สวัสดีค่ะมาคลิป2นะคลิป2ยังคลิป2แต่เป็นผ้าถุงเก่า <laughs> เหมือนเดิมนะตัวนี้สวยค่ะสวยมากนะคะ ตัวนี้สวยค่ะ เป็นเหลืองมัสตาร์ดนะคะ180 บาทนะคะ โอเค อันนี้สีเข้มขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ สีเข้มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นไผ่นะคะ น่าจะเป็นเหลืองไผ่ตัวนี้จะเป็นสีส้มโอรสคาดนะคะ แล้วตัดมันก็จะ เขาก็จะพับไปหน่อยนึงใช่ไหมก็จะตัวนี้ก็จะอยู่หน้าท้องเราพอดีนะคะ ออกมาเขาก็จะดูสวยนะคะ เนาะ สีอะไรนะ เขียวไผ่นะคะ สีเขียวไผ่ อันนี้สีม่วงม่วงม่วงอัญชันหรือม่วงมะปรางค่ะ น่าจะเป็นม่วงมะปรางเนาะ นิ่มมากค่ะเป็นผ้าที่นิ่มมาก สีม่วงนะคะ ใครกำลังถักเสื้อสีม่วงก็รับนางไปนะคะ180 บาทสีผืนส่งฟรีนะคะ อันนี้สีนี้สวยค่ะ สีแปลกๆดีน่าจะเป็น กะปิหรืออะไรสักอย่างนะคะ คุณสุก็จะพูดลำบากเหมือนกันสีเขาผสมจะจนเรา พูดไม่ถูกนะคะ เขาผสมสีออกมาก็ คุณสุก็มีอย่างละผืนสองผืนเห็นที่ได้ก็อยากตัดนะคะ ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวคุณสุตัดขี้ได้ไปด้วยนะ ขอเวลาเพื่อนตัดขี้ได้หน่อยนึง เขาถอดเสร็จก็คงจะตัดส่งเลยเนาะ เขาคงจะไม่เก็บรายละเอียดนะ แต่เราก็ยังว่าเห็นไม่ได้นะ คนเคยตัดขี้ได้นะ ก็เห็นไม่ได้นะเห็นก็อยากตัดนะ เรื่องธรรมดา180 บาทค่ะ อันนี้สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลดำ เหลืองทองค่ะก็เรียกเหลืองทองเนาะไม่ใช่เรียกน้ำตาล เหลืองทองนะคะสีเหลืองทอง เหลืองทองนะคะ เล็บคุณสุฉีกจะเกาะผ้าถุงเรื่อยเลย เหลืองทองตัวนี้จะมีลายนะคะ ตัวนั้นไม่มีลาย แต่รู้สึกจะมีปัญหาหน่อยตรงนี้ แต่มันไม่น่าจะมีปัญหาเยอะนะ ตัดหัวก็พับไปแล้ว <laughs> อันนี้จะเหลืองเข้มขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แต่เหลืองทองเหมือนกันนะคะ แต่คนละลายเนาะ เดี๋ยวจะไล่เก็บว่าผืนไหนมีปัญหานิดหน่อย ผืนสุดท้ายค่ะ ของลายนี้นะ180 บาทผืนสุดท้ายนะ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงิน ไม่ได้ใส่ส้นสูง ก็จะเตี้ยหน่อยนะ แต่ดอกเขาจะเป็นฟ้าอ่อนๆนะคะ หัวเขาจะเป็นน้ำเงินเข้ม หัวท้ายเป็นน้ำเงินเข้ม โอเค ครบแล้วค่ะ อันนี้คือตัว180 บาทนะคะ แต่นี้คุณสุจะมาพูดถึงตัวที่ ไทยหรือที่เป็น ฝ้ายยกดอกนะคะ ฝ้ายยกดอกคุณสุได้ผืนใหม่มาก็คือ สีนี้สวยมากค่ะ เขาเรียกสีคราม นะคะ สีคราม สีครามผสมกับดำนะคะ 250 บาทนะคะ ถ้าใครซื้อไปจะไม่ผิดหวังนะคะ นะ สวยมาก ลายเขาสวยมากค่ะ การทอการอะไรเขาดีมากนะคะ ตัวนี้ งานเขาดีมาก ดูงาน ดูใกล้ได้ค่ะ ดูงานเขาค่ะ 250 บาท สุขตัดคิดได้แป๊บนึง ผืนนี้สวยนะคะ มีผืนเดียวค่ะ มีผืนเดียว สวยมาก ดูงานเขา นะคะ ผืนเดียว สีคราม ต้นสุดเจ็บ ขยับ ตัดขี้เดียว เจ็บต่อหน้าสื่อ แล้วก็ สีส้มอิฐมาผืนหนึ่ง งานตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ250 บาทเนี่ยสวยมากค่ะ การทอทุกอย่างแน่น ทองานแน่นมากนะคะ คุ้มนะคะ ผ้าถุงเรา ไอ้เสื้อถักเรามันเรียบๆแล้วก็ใส่ผ้าถุงที่มีลายมันก็จะเด่นขึ้นมานะคะ ก็จะเด่นขึ้นมานะคะสวยมากค่ะ ตัวนี้สวยจริงๆค่ะ ใส่แล้วขาวทันทีนะคะ ส้มอิฐค่ะ ดูงานคิดเขา จบ ตีนค่ะ250 บาทถูกมากนะ ตอนนี้ก็สุดเหลือผืนหนึ่ง งานเก่า เดี๋ยวสีโน้ตนะ ส้มๆสีเดียวกันกับตัวนี้ค่ะ ส้มโน้ตนะเหลือตัวนึงนะคะ ลายดอก ตัวดอกตัวยกดอกนะคะ นี่เป็น ทีนี้มาสีเขียวขี้มา เขียวขี้มา <laughs> ถ้าอัดวิดีโอก็พูดอยู่คนเดียวละค่ะ แต่ถ้าแบบ ไลฟ์สดก็จะมีคนพิมพ์มาก็เหมือนมีเพื่อนอันนี้ก็ดูเงาๆ จบเขานะคะบ้องไฟพญานาค อันนี้สีน้ำตาลไหม อันนี้คือคุณสุสั่งมาใหม่นะคะ สีน้ำตาลไหมค่ะ มาเมื่อวานนะ ตาลไหมสวย งานเขาสวยมากค่ะ สวยจริงๆ นะคะงานน้ำตาลไหม คุ้มใครซื้อไปก็คุ้มนะคะ จริงคุณสุขาย270นะคะตอนนี้คุณสุมา โปรปีใหม่เฉย สี่ผืนพัน <laughs> สี่ผืนพัน ได้กำไรไม่กี่บาทมันมานั่งไลฟ์นี่แหละค่ะ นั่งไลฟ์กันเนี่ยยืนไลฟ์กันเนี่ย สุอยากให้เพื่อนได้ผ้าถุงสวยๆสวยๆแล้วก็ถูกอีก อันนี้น้ำตาลทองนะคะ เมื่อกี้มันน้ำตาลไหมอันนี้น้ำตาลทองนะคะ ตัวนี้สีดำค่ะคุณสุได้มาผืนหนึ่ง ดำตีนชมพูนะคะ สวยมากค่ะ สวยจริงๆนะคะยิ่งใส่กับเสื้อถักยิ่งสวยดูงานเขา ไม่น่าเชื่อว่าคุณสุจะขาย250นะ ถ้าเป็นคุณสุคุณสุก็ซื้อนะ <laughs> คุณสุซื้อเองเลยนะ อันนี้บานเย็นค่ะ บานเย็นก็มาผืนหนึ่งนะคะ มาอย่างละผืน ไม่ใช่คุณสุขายเยอะนะขายอย่างละผืนที่ไล่ๆเนี่ยขายอย่างละผืน <laughs> ไม่ขายเยอะค่ะ อันนี้สี แดงข้างแดงมะเหมี่ยวอ่ะ สีแดงมะเหมี่ยวสีนี้ก็สวย แปลกตาดีสีแดงมะเหมี่ยว คนละลายกับเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้มาอย่างละผืน อันนี้มา ค่ะ250 บาทค่ะ อันนี้แดงสดขึ้นมาหน่อยนะคะ แดงสดขึ้นมาหน่อยมันน่าจะเป็นแดงเลือดนกหรือแดงเลือดหมูสักอย่าง ตัวนี้ก็สวยดี แดงเขาไม่แดงแจ๊ดหรอกค่ะเขาแดงพอดีพอดี นะคะ ถ้าดูผ้าถุงสุต้องดู3คลิปนะคะ สุอัด3คลิปเลย เห็นไหมคะ ดูคาดหน้าท้องเขา งานเขา คาดเป็นช่วงๆ อันนี้ลายใหม่ค่ะเดี๋ยวจะตัดวีโอนะต่อวีโอ3